แดดกำลังออก โซนประตูโค้งครับวัดประชาเกษมตลาดเช้าวันจันทร์นะครับ ของป่าของขายทั้งผีครับแม่ค้าทั้งฝั่งลาวนั่งมาขายพูนไว้ก็ได้ หลายคักหลายเนี่ยบรรยากาศตลาดเขมราฐครับตลาดนัดวันจันทร์ครับ แม่ค้าทั้งฝั่งลาวเดี๋ยวเพิ่นมันนั่งขายอยู่นี่
เอาบ่ใส่มันอันนั้นได้
อีหยังคือเปิดเบตาลุ่นให้เบิ่งนำเนี่ย
เอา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 เบิ่งจ้าเบิ่งจ้าหอยจ้า
โอ้หอยขม หอยขม
โลห้าสิบบาทจ้า
โลละห้าสิบ
แม่สิไปขายสิได้หยัง โอ้ โลสี่สิบบาทเอาไปขายเอาเบิร์ดดีบ่
เบิ่งมันเราเบิ่งมันเบิ่งบักหอยขัวอุ้ยเขาเจ้าคือมีบักหอยขัวเลยแม่ เออบ้านเพิ่นมีหอยขัวแล้วเนาะ
สาว คุณคนฟังคุณ
อืม
เบิร์ดหอยมาใหม่
เอ้าเกี่ยวข้าวแล้วก็มีหอยขัวด้วยบัดนี้
จ้าหอยขัวจ้า
หอยขัวเจ้าขายโลเท่าใด
หกสิบบาทจ้า
หกสิบหอยบ่ขัวห้าสิบหอยขัวหกสิบ เลื่อนกันสิบบาท
ร้อยห้าสิบจ้า
เปิดเปิดกระสอบอีหยังเนาะหั่นคือสอบ <laughs> สอบหยังอีแม่
กล้วย
กล้วยวะ
กล้วยนี่มัน อันนี้ของเจ้าบ่
น้องสาวข่อยบ่ได้มาบ่
ขอโทษนะจ้า
บ่ได้มา สาดเรา
มัน
โอ้ยปฏิโท มันอิหยังบุอีแม่เราซื้อนี่เขาเจ้าเอิ้นมันหยังบ่แนวจังซี่ ปาด มีเทิงแบบ ขัวมีเทิงแบบบ่ขัว
อันนี้บ่ถ่ายออก
ไหวก็มี
YouTube บ่
ครับ
แม่ละเบิ่งอยู่นี่เรื่อยอยู่อยู่เสาอยากไปเบิ่งตลาดเด้แม่ว่า
ครับผม เพิ่นถามหาหวายน้อยมื้อนี้บ่มีมีแต่หวายใหญ่
แม่
บ่
เป็นหวายใหญ่บ่
หวายน้อยๆแบบเป็นหัวเป็นหัวน่ะนะอืม
แม่จะตัวนี้บ่
เออจะนี่ซุ่มนี่แหละลูกอันนี้ของไผกันนั่น
ห้าสิบ อันนี้กล้วยจ้า
แม่นหยังก็ถือมานี่
กล้วย
คือถือเป็นตาย้านแท้กล้วยบ่
แม่นี่แล้วจ้ะ
ข้อยว่าแม่นงู
แม่มัน
เจ้าขายมาเท่าใดเอื้อย เจ้าขายมาเท่าใด
สามมันร้อยจ้า
สามมัดร้อยเออ
อร่อยหนึ่งบ่แม่ สองร้อย ไม่ใช่ลูกจับแม่
อันนี้ขมอันนี้ขัวกับบักหอยเดียวกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นบักหอยขัวเนาะ
จ้า เสื้อดำบ่ซื้อซอยบ่เสื้อดำบ่
เกี่ยวข้าวแล้วบ่ละตัวนี้จังว่าได้อันนี้เนาะ
จ้าแล้วแล้วก็แล้วกูยัง
อืม
กูบอกน้ำลาวแล้วยังว่า
มาแจนี่ก็สิคือเก่าล่ะพุ่นบักพริก บักพริกบักเขือบักนาว แล้วซื้ออิหยังบุบ่พ้อเหิง จะซื้อหยังเกาะ ฮะ เออสาวบัวกัดขายยำถนนคนเดินเขมราฐ มื้อนี้ขายอยู่บ่ มื้อนี้บ่ขาย
มีปลาโขงค่ะบ่เป็นปลาเยี่ยงค่ะ
ปลาโขง
แม่นค่ะ
ปลาโขงนี่ปลาโขงนี่บ่แม่นปลาปากเนาะ
ส้มได้ค่ะ โอ้ย
ปากปากแม่น
มันว่ากันปลาปากคือปลาปากเป็นหรือว่า
ปลาน้ำโขงปลาน้ำโขง
แม่นค่ะปลาน้ำโขง
ปลาอิหยังอย่างนี้ปลา
ปลาพอน
ปลาพร
ปลาปากไอ
ผมคือบ่เคยเห็นปลาพ้ร
ปลาสูตร
อืม
พวงละห้าสิบ
พวงละห้าสิบ
ห้าสิบบาทแม่นจ้ะ ซื้อให้พ่อใหญ่นั่นเนี่ยค่ะ
อ่า
สดๆนะคะ
ซื้อซื้อซอยอีเมียแล้วกันนะเอาเอาใส่ถุง
เอาเบิดอีกเนาะค่ะเนาะ
อันเดียวนี่แล้วนี่
โอ้คือบอกเบิดค่ะสิลดให้
บุ้ยเสียไปเฮ็ดจังได๋หลายปานนั้น
เอาเอา
<laughs> ผู้อื่น
เอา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 เบิดนี่ร้อย
เอาเอาเอา
สามสี่สิบสอง
เอาอันเดียว <laughs> อันเดียวพอ
ห้าสิบ ขายเบิดอยู่เด้ สี่สี่สิบก่อน
ผู้อื่นมาทีหลังเขาเจ้าก็สิได้กิน
บ่ยังเมื่อยละค่ะ
อยากเมื่อล่ะ
ค่ะ
พอเมื่อเกี่ยวข้าวบ่
บ่สิไปขุดมัน
โอ้ย <laughs> เอาอีก
เอาพวงเดียวบ่คะ
อันเดียวก็พอ
จังได๋
เสียไปปิ้งกับตำบักถั่วนี่นะ
ง่ายแม่ เอานี่ แหลก
ปลาพอนแล้ววะปลาพอนปลาปาก
แม่จะมีเงินแหลก
ฟ้าวคักแม่ค้าก็ฟ้าวอยากเมื่อครับ ของอีแม่บ่นี่ บ่
ปลาสดๆค่ะ
อืม
มาขายบักกอก
แม่มาขายบักกอก
ตั้งแต่ ยายแล้วยังอยาก
โอ้กินอยู่บ่นี่ แม่กินอยู่บ่ปิ้งปลานี่ กินเอาลูกเอาให้ซะ
อ่าแล้วสิซื้อให้อีกผู้เดียวผู้ที่ได้เงินเบิดนี่
อะบ่
คุณหลายๆเจ้าคุณดีแม่
สาธุ
สามสี่สิบสอง
ลูก ครับ
นี่เอาเอาไปอีกเศร้าบาทที่ค่ะเอาไปเบิด
ให้แม่ปิ้งกับตำบักถั่ว พอละซื้อให้ยายซื้อข้อยบ่อยากถือ
เงินไหนก่อยเมื่อกินแหละ
คือบ่ให้
ข้อยบ่อยากถือ บักกอกจักบาทบักกอกนั่น
อ่ายายเราสิซื้อไอ้ผู้ซื้อให้ค่ะ
ซื้อให้แม่ใหญ่
ค่ะ
ใหญ่แล้วมา
เอาคุณยาย
ปิ้งกับตำบักถั่วใส่บักกอก
ปลาค่ะนี่สดๆจ้า
สดๆใหม่ๆแม่ค้าฟ้าวฟ้าว
สดใหม่ๆเด้อค่ะเด้อ
ซื้อแล้วเจ้าก็เอาเนี่ยคืออยู่โพไซเจ้าก็เจ้าน้ำทาเจ้าก็ฝากมันน้ำยายพิน
แม่นบ่ แม่นบ่อีหลีบ่อยู่นี่
เอาเจ้าเห็นหมกกล้วยข่อยฝากมันน้ำยายพินน่ะ
โอ้โอ้โอ้ จักบาท
สิบบาทนั่นละ
สิบบาทนะลูกซื้อซอย
เราถามมา
บ่ลูกสิซื้อซอยเอ้า
ผู้มาทายข่อยซื้อแต่เช้าหุ่นเจ้าเราไปใส่แล้วว่า ผู้ขายถาบัวดิเมื่อจนสวย
จ่ายเงินแล้วเด้
เราจ่ายเงินบ่จ่ายแล้วก็มาสั่นข่อยฝากมันน้ำยายพินว่าข่อยหูจักเราอยู่ว่าซั่นดอก
ครับมันเย็นเด้อแม่เด้อ
กินแล้วมีแก้โรคแก้ภัย
จักบาท
แก้เจ็บแก้ปวด ตัวนี้เศร้าบาท ตัวนี้ห้าสิบ
ซาวบาท อันนั้นห้าสิบ
โลหนึ่ง
ตัวนั้นบ่เอาแล้วบ่ทันได้ต้ม เอาตัวต้ม <laughs> มันสิได้กินโลด
แม่น
มันแซงแล้วว่ะ มันคือเป็นหัวน้อยๆจังซี้ผมคือเห็นแต่ใหญ่ๆน่ะแหมอันละคนละแนวบ่เหรอ
นี่มัน โอ้ยอันนั้นบ่แม่นมันบ้านบ
อืม่
ตัวนั้น อันนี้มันโคกได้นี่
แม่นบ่ อันนี้มันโคกมันป่าเด้ขึ้นห้วยขึ้นโคกกูจั่งสิได้มานี่เนาะอีแม่เนาะปาติโธเอาไปซิมเบิ่งมันแซง
เหนียว
ครับ
ดำกิน
ขายห่อละจักบาทห่อละซาว
ห่อละซาวค่ะ
เอาซาวหนึ่งแม่ อิหยังก็ผู้สาวลาวกินบ่เป็นบ่
สาวลาวกินไม่เป็น
มึงไปหาแจกสาวลาวมาก่อนนะเขาเจ้ากินมันกันนะจักบาท <laughs> เขาเจ้ามานำหาร้านบ่จักร้านอยู่ไส
สาวลาวกินบ่เป็น
อะแม่
เอาห่อหนึงบ่ลูก
ครับ ตลาดทุกเช้าวันจันทร์ครับอำเภอเขมราฐครับเพิ่นก็จะขายฮอดประมาณเที่ยงหมดเลยไป สี่โมงห้าโมงเที่ยงครับอยู่ในวัดประชาเกษมครับ มีทุกเช้าวันจันทร์บ่ค่อยได้มาเลาะมาย่างปานใดดอกทั้งพี่ก็สิเป็นของใส่ของสอยครับของเบ็ดเตล็ด ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็อยู่พี่ล่ะ แม่นอยู่บ่ แม่นนะวะ <laughs> มาจากทางไหนกันนี่ คือหอบถุงใหญ่แท้ <laughs> ทั้งคุณเป็นหอบเสือใหญ่กว่าเจ้าอีกข้างหลังหมด <laughs> โอ้ ห้านค้าเคลื่อนที่บ่นี่มาติโท คือหอมผักกะแยงเตะดังตึงๆแท้เนาะแม่เนาะ อุ้ย แห้งออกดอกแห้งหอมเนาะ มัดเท่าใดก็อีแม่ โอ้ยหอบเมื่อแล้วกันมัดละหา <laughs> โอ้ย โหดพะโล มันออกดอกเอาไปตากแดดเอาไปตากแดดตากแห้งเนาะ
ตากแดดตากแดดก็โอ้มันเขียว
แม่นบ่เอา สูตรใหม่เด้อบัดนี้เด้อ
ตากแดดมันเขียวเด้
ผักกะแยงเอาใส่ถุงให้แหน่จักสิบ เสียวมาตากแดดไว้ โอ้ยเอาไปพึ่งพึ่งห่มไว้เออบ่แม่นตากแดด โอ้ยมันสิหลายโพด ผู้อื่นมาเพิ่นสิบ่ได้นำเด้ <laughs> ว่าสอนมันเตะดัง
เดี๋ยวไปเบิดแล้วก็แล้ว
หาเงินก่อนเด้อบัดนี้มีเงินบ่เนาะบัดนี้เนาะ
นี่เด้ผู้นี้ขายบักนาว
นี่เด้เด้นี่เจ้าของเราอยู่อยู่
พึ่งไว้ห่มบ่
เพิ่งไว้โฮมจ้ะ ลมลม
คันแดดมันสิมันสิกรอบบ่แม่
กรอบมันสิมันมันสีขาวมันสีซีด
โอ้
คือเอาแขนไปห่ม แขนไปห่มมันข้าวเดียวมันก็แห้ง
คู่ปีเกี่ยวข้าวออกมันสิมีปีนี้บ่มีได้ บ่มีล่ะปีนี้
มันพัดอยู่ได้มันมี
มัน บ่แม่หม้องใดเคยเป็นก็เป็น อืม มาทางนี้แม่ค้า คันสิถามว่าข้าวปุ้นแซ่บบ่แล้วก็สิว่าแซ่บมาแล้วแล้วกำลังกินอยู่ ข้าวปุ้นแซ่บ เทาก็มีครับทั้งพี่ มีเทามีหน่อไม้มี หมากขมๆนี่หมากอิหยังบุบักริมไม้เออบักริมไม้บ้านเฮา นี่ก็ผักกะแยง หลายครับกับข้าวแนวกินเลาะมาทางพี่อุ้ย เรากำลังปิ้งอิหยังเนาะนี่เป็นตาแซ่บแท้เนาะนี่ ส้มหมูส้มหมู กับข้าวอีสานบ้านเฮาแนวกินแนวแซ่บของบ้านๆครับย่างมาเลาะโซนทางผีเด้อประตูโซนทางเหนือครับตลาด วัดประชาเกษมหรือว่าตลาด ตลาดวันจันทร์เนาะตลาดนัดตลาดวันจันทร์ อืมคือได้เห็ดเนาะบัดนี้เนาะเห็ดอิหยังเนาะนี่เนาะ มันคือเห็ดอะไรไหมคะ เห็ดตับเต่า ที่เกิดบนเขายานางนะบ่ เห็ดตับเต่าคือเห็ดกับเต่า
เห็ดตับเต่า
เห็ดตับเต่า มันเป็นเห็ดกับเต่าคือมีเห็ดตัวยามนี่เนาะ อ๋อแมงขับเราก็มี บ่
ตกสองสามมื้อ
โอ้ กระทงละร้อย เห็ดตับเต่า แมงคับก็มี อย่าบอกได้ว่าเห็ดละโงก
แม่น
ละโงกก็มี
อืมเมื่อวานแห้งได้หลายกว่านี้
ป้าติโถ
ออกน้ำดินทรายเนาะออกน้ำให้หน้าเหือ
บ่ ของอันบ้านเฮาคือของฝั่งนั่น
ของบ้านเฮา
ของบ้านเฮานี่บ่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่น
มีเห็ดตับเต่ามีเห็ดละโงกอันนี้เห็ดหยัง ละ
เฮ็ดละโงกบาน
ละโงกบาน โอ้ อีหยังหั่น โอ้แมงดาตำแจ่ว
แมงดาตำเจียวได้
มันขายถุงเท่าใดบุ
ห้าสิบบาทจ้ะ
ถุงละห้าสิบสามตัวห้าสิบบาทครับแสดงว่าตัวละซาว ตัวละซาวสามตัวห้าสิบบาท เออทางผีครับ โอ้แมงดาคือหลายแท้เนาะ มีแมงดามีนก นกเจ้าบ่
นกเจ้านกไก่หน้าค่ะ
นกเจ้าบินเจิดเจิดนี้อีกแล้ว
มาใหม่มาถือซอยแน่
หมกหน่อไม้ก็มี ให้แย่งแหน่วุ่นแล้วกินบักเข่ง
พ่อใหญ่ละเปิดเบิ่งนั่นเจ้า
หน่อไม้ส้มมันก็เฮ็ดเป็นแต่หักแต่หักได้ใส่ขวดน้อยๆมาหั่นแหม หน่อไม้ส้มก็ได้
สิบบาท
สิบบาทบ่หั่นหน่อไม้ส้มน่ะ แมงดาครับแมงดาบักหอย แมงดาเรา สิเป็นถุงละห้าสิบบาทคือกันละมั้งนี่แมงดาก็ได้ หมากเข่งหมากเข่งหลายเลยครับเพิ่นขายเท่าใดบักเข่งอยู่ไสเนาะวันนี้พ่อเข่ง
มันละเศร้าบาท
ยี่สิบบาท ต้มบ่แนวจังสีสีจังซั่น ต้มแล้ว ต้มกับบ่ต้มอันใดแซ่บอีพ่อ ต้มแซ่บกว่าพ่อแล้ววะ
อิหยังก่อน
นกเจ้านกเจ้านก นกเขียดจะนาบ่คือนกเจ้าบ่นี่
ไก่หน้า
อืมนกไก่นา
อันนั้น ปี
ถอนขนเรียบร้อยปล่อยบ่ได้เด้อครับตัวนี้
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าบาท
โอ้คือขายไปแต่ม่วนในทางพี่ มีเบิดซุแนวผักกะเดาลวกก็มีแนวปลูกก็มี ผักคะน้าผักกะเดา มีฮอดผักหนอกครับพุ่นในถุงไกลๆมองแผ่นก็มีพูดอยู่นำอีแม่แล้วพุ่น โอ้ยผักหลายครับผักนางอังหญ้าหลายครับ เบี้ยผักในผัก ซื้อไปตองนั่นแล้วบรรยากาศบ้านเฮาครับพี่น้องช่วง เข้าอ่าสิเข้าหยังเขาเอิ้นสิช่วงเข้าช่วงลอยกระทงเนาะเดือนพฤศจิกาครับ เอออิหยังเนาะนี่เนาะ ปลาซิว ปลาซิวน้ำโขงบ่นี่แนวนี้ ปลาซิวมันห้านาทีครับแต่ว่าต้องนึ่งสิบนาทีพุ่นล่ะจั่งสุก <laughs> มันห้านาทีก็มี
เอาบุ้งแก้วนะคะกระเทียมหมูข้าวเหนียวปิ้งจ้าพริกป่น
บ่ วัดทั้งพี่มีแต่แนวบ้านๆนะครับ อยากกิน อ่อมน่องงัว ได้ละเงินบัดนี้ น่องงัวบ่มีกินหนังงัวนี่ล่ะ
หมูซอยบ่ข้าวเหนียวปิ้งมาละสิบบาท จ้าสิบบาทสิบบาทจ้า
สิบบาทสิบบาท
ข้าวเหนียวปิ้งไข่หมดแล้วเนี่ย
ข้าวต้มจักบาท
ข้าวต้มยี่สิบบาท
เอาแม่เอาให้เล่านั่น
เอาไปใช้เลย
ฮะ
ใช้เอาไปใช้
YouTube ครับ
ให้เขามาซื้อ
ครับ เดี๋ยวได้ก็ได้สิบบาทเอามาลดนั่นละเงินใส่บ่ได้ทอนแล้วพอดี อันนี้เอาให้เราสามบาทกับพ่อครับเอาให้เราสามสิบบาทว่าผิด <laughs> จ่ายพอดี
ทายผมเขาทายพ่อ
อีหยังก็พลิกแวบพลิกแวบอยู่นี่ครับ YouTube ครับ Withi banna ครับแม่
เอาไปกินเถอะ
บ่ทันได้สุกบ่อีกจักชั่วโมง
สองชั่วโมง
อีหลีบ่เว้าเล่นถึงเอาอีหลี บ่ ปานนั่น
ไปพอดี
ปิ้งมันย่างมันก็ต้องมีสูตรจังหน่อยคันย่างเร็วมันก็สิไหม้ บ่ หมักเข่ง มัดเท่าใดบุนั่น สิบบาท หมักเข่ง ขายมันละสิบครับเต็มกระสอบมาก เข่งมาจากบ้านใด น้องเมืองซุมโอ้ทั้งพุ่นเนาะ บ้านน้องเมืองซุม ด้วยต้นบักใหญ่บักสูงเลยครับพวกที่เอาได้ ต้มย่างดีป่ะนี่ ต้มแล้วบ่ สิบบาทแล้ววะ เอามัดหนึ่ง ถือซอยผู้สาวนี่เนาะผู้นี้บ่ไปขึ้นน่ะ บ่ <laughs> เอาถุงหนึ่งก็พอ บ่มีเหรียญ เอามาสองเอาใส่อีกถุงหนึ่ง ซื้อมาเข่งซอยเราเมื่อนั้นผมไปเห็นอยู่ทั้งคู่ครับต้นป๊อดสูงแห่งเลยอันนี้ต้นใหญ่ต้นสูงบ่ สูง เอาแม่อยากอยู่บ่มาเข่งสาธุจะไหวลูกเถอะ
เออไหว้ตัวแล้วลูกไหว้แม่แม่
หมากเข่งมันหาหน้าที่เราได้มาขาย ติโท เอาให้อีแม่
เพราะว่าหอยเลี้ยงไปขังไว้บ่ได้ เอาไปเสียบเพชร
หยังเนี่ยเนาะทั้งพี่เนาะ ข้าวหลามข้าวไหม้มุกหยังมุก มุกคือจี <laughs> มุกปลา
ว่าคนน้อยน้อยว่าอย่างแล้วเอาไปเบิด
มุกปลาเค็งบ่ ปลาปิ้งปลาย่างไหม
ไม่ละห้าบาทจ้าเก้าบาทเมื่อนี้
ไม่ละห้าบาท
จ้าเมื่อเลย ให้แม่แน่
เอา เมาซะ เมาตัวละว่าห้าบาทเบิดหัน แล้วอยากเมื่อ
ใช่แม่นเพิ่นดูเนาะยายปิ้งปลาหน่อยๆหั่น
เออ
แน่นี่สิบบาทนี่
บาดมันหนักล่ะบ่พ่อละแม่พ่อละเอาอันเดียวนี่ล่ะ มีแต่ผู้อยากเมื่อบัดนี้
หมกอีหยังอันนั้น
อยู่ซะก่อน อยู่เป็นหมู่กันซะก่อน โทษครับเนี่ย โทษครับ โอ้ยมีแต่ผู้อยากเมื่อใช่เนาะเฮ้ออีหยังเนาะบัดนี้เนาะ เสียเดียวรถสิบล้อมาละมื้อน่ะ กับปูถุงจักบาทเนาะนี่เนาะ เมื่อสั้นแล้วล่ะ ปลาแข่ปลาเครื่องปลาปลาตองไก่ปลาไก่ โอ้ยจักเป็นปลาอย่างเนี่ยครับหลายแนว กองละเศร้าโอ้ยคือขายถูกแต่เนาะ บ้านเฮา โอ้ติโท ขายยังในบุอีแม่คอย
มันเกี่ยว มันเกี่ยวจักบาทนั่นยาย
ขายกบขายปลา เอาลูกเอานี่มาฝากเอามาเข่ง
สามบาท
แนวแซ่บผู้เฒ่า
มาเผาให้หลาน
ครับ มันเกี่ยวแล้วก็ได้